ข้างหลังเกรียน
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรีนะ ผมนะครับช่างใหญ่นะครับนำลูกศิษย์จิตอาสามาออกหน่วยตัดผมฟรีเพื่อประชาชน ที่วัดหนองใหญ่นะครับทุกวันเสาร์นะแปดโมงเช้าถึงเที่ยงโดยประมาณนะครับ วันนี้ก็ มีนะครับพี่น้องประชาชนมารอตัดผมกันเต็มเลย ครับก็มีนะครับช่างชวีนะครับเจ้าของร้านปานช้างซาลอนครับ จะมาให้ความรู้ครับ แล้วก็มีนะครับอาจารย์ลิต้าหนองคายด้วย วันนี้มากันสอง สองท่านนะครับ ครับ
เป็นยังไงบ้าง
วันนี้นะครับช่างชวีก็จะมาให้ความรู้เรื่องการตัดทรงนักเรียนนะ ง่ายๆเช่นเคยนะครับ วันนี้อากาศดีครับแดดก็ดี ฆ่าเชื้อโควิดได้ดีด้วยนะครับ เราก็มายืนตากแดดอ่อนๆกันนะครับฆ่าเชื้อโรคกัน นะครับ นะครับว่าลุยเลยครับวันนี้จะกำ
ทรงนักเรียนนะคะ
ครับช่างชวีก็จะกำหนดความขาวนะครับ บริเวณนะครับ ครับสวัสดีครับคุณป้า นะครับ ครับครับลงชื่อเลยครับคุณป้า ครับช่างชวีก็จะใช้วิธีนะครับตะแคงมุมตะเลี่ยนนะครับจาก หางคิ้วนะครับด้านขวาไปหาด้านซ้ายเลย นะครับแยกผมสองส่วนออกก่อนนะ นะครับ แล้วก็เผยเผยปัตเตอร์เลียนขึ้นมานะครับมา เผยๆขึ้นมาเลยนะครับ นะครับวันนี้มีแต่ยอดฝีมือมานะ ตัดเร็วกันทุกคนเลยนะครับวันนี้
ระดับล้านเลย
ระดับเจ้าของร้านมาเองครับ
เจ้าของร้าน
ครับช่างชวีก็ใช้รองฟันเบอร์นะหนึ่งครึ่งนะ
สอง
เบอร์สองใช่ไหมครับโอเคครับ ไถเลยครับไถสวนตั้งแต่
หรือว่าเอาหนึ่งครึ่งดีอาจารย์ไม่
กลางหัว ก็สองก็ได้ มันหนึ่งครึ่งมันจะสั้นไปเดี๋ยว ลูกค้าจะสั้นเกินไปอีก
เดี๋ยวจะขาว
อากาศมันเย็นด้วย
เอาไว้สู้แดด
ไม่ไปสั้นมาก เบอร์สองมาตรฐานกำลังดี
ขึ้นเหมือนกัน
อืม จะโกนหัวอยู่แล้ว
อืม
นะครับวันนี้ก็อากาศดีนะครับอากาศเย็นลงมาเยอะเลยนะครับทำให้พวกเราตัดผมสบายๆเลย เหมือนตัดอยู่ในห้องแอร์เลยนะเนี่ย ครับตอนนี้ช่างชวีก็ไปเปลี่ยนรองฟันแล้ว
เปิดยิบก่อน
ใส่รองฟันเบอร์อะไรช่างชวี
เบอร์หนึ่ง
เอาเบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์หนึ่งจะตัดยังไงครับก็จะตัด
ก็
ไล่ตั้งแต่ด้านข้างขึ้นไปนะครับ
ตรงนักเรียนก็ยังมีขาวนวลเนาะ
ครับ ตอนนี้ก็จะขาวทั้งหัวอยู่แล้วเนี่ย อีกสักสองสามปีก็จะขาวทั้งหัวแล้ว เผยๆขึ้นมาเลยครับนั่นนะครับ ถ่ายจากนู่นมาถ่ายจากด้านข้างมาเออเพราะผมมันชี้ไปนู่น นั่นแหละครับถ่ายสดย้อนต่อมันแค่นั้นเอง ฝั่งนี้ก็ย้อนต่อเหมือนกันฝั่งนี้ผมมันชี้ไปข้างหน้า เราก็ต้องย้อนต่อนะเออนั่นนะครับ จำให้ได้นะครับ มันไม่ยากนะทรงนักเรียน
ทำไมอ่ะ เผื่อลูกโทรมาไหม
ครับ
เผื่อลูกโทรมา
ช่างทวีก็ไปเปลี่ยนเป็นรองฟันเบอร์ ศูนย์จุดห้า มาแล้วนะครับ ใช้มุมปัตตาเลี่ยนด้านซ้ายนะตะแคงตะแคง
ไหนก็ลงชื่อตรงไหนแล้วเนี่ย
ยกมุมด้านขวาขึ้นนะครับ
นี่ค่ะ
มันมีเทคนิคซ่อนอยู่ข้างในนะครับดูดีๆนะครับ
มีปากกามีปากกา ตาอยู่ตรงนี้นี่
นะครับ
ฮะ เอ้าตาไม่เห็นแล้วตา ตาไม่เห็นแล้วเนี่ย
อืม
แต่นี่ยังไม่เห็นเลยเนี่ยเลขตรงไหนวะ
นะครับดีครับนั่นนะครับ
ยายก็ตาดีกว่าฉันอีกมั้ง ฉันตาไปแล้วจะพาจะพาไม่พาฉันหมอ โอ้มองไม่เห็นแล้วเนี่ย
นะครับ
ที่ห้าที่ห้าตรงนี้ ที่ห้าเหรอ
ทีนี้ก็ จะใช้หวีนะครับในการมาเก็บรายละเอียดนะ ลองฟันก็หมดหน้าที่แล้วนะครับ
แต่ก็ตัดลงทุกคนแล้วเนี่ยยาย ก็ขึ้นได้แล้ว
ครับ ก็ใช้หวีด้านห่างนะครับในการ เก็บรายละเอียดเก็บขอบเก็บเหลี่ยมนะครับ
หนึ่ง ศูนย์
ตักแล้วยกด้านหน้าขึ้นนิดหน่อย เพื่อรักษาความยาวข้างหน้าไว้นะครับ ไม่งั้นข้างหน้ามันจะสั้นนะ นะครับ
สามนะพอตัดต่อ
ตรงไหนมันไม่สวยก็แต่งครับเก็บรายละเอียดเลยนะครับ
เออ
ครับ นะครับ อืมครับดีครับ
อยู่เนี่ยเอออยู่บ้านเอทีเนี่ย เออ
นี่ครับ นะครับ อ๋อนิดนึงครับข้างหน้ามันยาวไปหน่อยครับ เออนั่นนะครับ ออกหน่อยเยี่ยมครับสวยงาม นั่นนะครับดีครับ
เนี่ยมาตัดเท่าไหร่
เนี่ยเนี่ยฝีมือ เนี่ยฝีมือ เก่งนะไม่ได้ยอนะ มือนิ่ง มือหนักนะถ้าออกไปทีนั้นเมาเลยเนี่ยดูข้อมือเลย ฝนตกแล้วนะ ฝนตกเหรอ ตัวดำไป
เดี๋ยวไล่ตรงนี้นิดนึงครับ เดี๋ยวไปเอากลางกลางหวีไล่ เปลี่ยนด้านหวีดิเปลี่ยนด้านหวี เออเอากลางกลางเข้า นั่นแหละตรงนั้นน่ะ ตัวนี้นี่ ตัวนี้เอียงหวีเข้ามา กลางกลางหวีเข้าเออนั่นแหละ มุมปัตตาเลี่ยนด้านขวาให้อยู่ในหวีออกนอกหวี
ครับผม
ได้แล้ว ด้านล่างก็ไถทิ้งปกติครับ ในเวลาไม่ถึงสิบนาทีนะครับทรงนักเรียนก็เสร็จแล้ว อยากจะได้ปัตตาเลี่ยนตัดผมนะครับไร้สาย ที่ช่างชวีใช้อยู่นี้ก็โทรศัพท์สั่งซื้อได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ นะครับ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 นะครับ มอเตอร์แรงครับทนถึก
อืม
ลมดีครับอากาศดีมากเลยวันนี้ ตัดทั้งวันก็ไม่ร้อนครับวันนี้ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย วันนี้ขอบคุณนายแบบช่างชวี ขอให้ท่านทั้งสองอายุมั่นขวัญยืนเฮงๆรวยๆ เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับก็ขอให้ลูกศิษย์ทุกคนตัดผมเก่งวันเก่งคืนนะ นายแบบนั่งรอเต็มนะครับ ทั้งนั่งทั้งยืนรอนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย